รถเข้าใหม่กระบะแคปออโต้รถมือเดียวพร้อมใช้งานไปดูรอบๆตัวรถกันก่อนเลยค่ะ จอ touch screen Android แล้วนะคะนี่ ฟังก์ชันก็ให้มาครบเหมือนกันค่ะ YouTube นะคะ ตัวนี้เขาจะเปลี่ยนจอมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะผ่อนสบายๆค่ะเพียง หกพัน กว่าๆเท่านั้นค่ะ ตลอดอายุสัญญาเลยค่ะ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง เจ็ด ปีเลยค่ะ ของเรานะคะมีรับประกันให้นะคะถึง สอง ปี สองหมื่น โลค่ะ พร้อมกับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ไป สอง ปีเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องลีอีกเช่นเคยค่ะที่ RB หกสิบสี่ รถบ้านเสรีไทยนะคะ อย่างที่บอกไปเนาะวันนี้มีรถเข้าใหม่มานำเสนอค่ะ เป็นเจ้าตัวนี้เลย TOYOTA VIGO CHAMP Smart Cab สองจุดห้า E PRERUNNER นะคะ คันนี้นะคะได้รถมือเดียวปี สองพันสิบสี่ นะคะ อ่ะเดี๋ยวน้องพามาดูที่ด้านหน้าเลยก่อนก่อนเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ไฟนะคะใสๆเลยค่ะ ไม่มีเหลืองไม่มีหมอกนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบโครเมียมแบบนี้นะคะ ตัดด้วยโลโก้นะคะโตโยต้ามีไฟตัดหมอกมาให้พร้อมจากตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกระจังนะคะ แบบรังผึ้งค่ะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านข้างกันต่อค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อค่ะคันนี้นะคะ จะได้เป็นล้อแม็กอลอยนะคะ ขนาดยางนะคะ จะอยู่ที่ สองหกห้าเจ็ดศูนย์ นะคะ ขอบ สิบหก ค่ะ มาดูกันต่อที่กระจกมองข้างนะคะ เป็นกระจกแบบมองข้างแบบโครเมียมนะคะ มีไฟเลยที่กระจกมองข้างมาให้พร้อมค่ะ มีคิ้วกันสาดนะคะ กระจกเดิมทุกบานนะคะโตโยต้านะคะ แล้วก็มือจับประตูนะคะ เป็นแบบโครเมียมเหมือนกันค่ะ มีบันไดขึ้นลง มาให้พร้อมจ้ะเอาไปดูในส่วนของด้านท้ายกระบะกันเลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันต่อนะคะ ก็ในส่วนของแม็กไลเนอร์นะคะ ก็ยังอยู่ในสภาพดีอยู่นะคะนี่ บรรทุกของได้เยอะนะคะ แล้วก็โลโก้ตัวอักษรนะคะ ชัดเจนค่ะโตโยต้านะคะ Hilux ตัวนี้เป็นตัว E เนาะ Vigo Champ นะคะ มีบันไดขึ้นลงให้พร้อมค่ะกันชนหลังนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในตัวแล้วกันต่อเลยจ้า อ่ะแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นภายในตัวรถกันต่อนะคะคันนี้นะคะเป็นแคปเปิดได้แล้วนะคะเป็น Prerunner เนาะตัวยกสูงนะคะนี่เลยการขึ้นลงก็สะดวกค่ะ ดูกันต่อที่แผงประตูเลยค่ะก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสองบานเนาะฝั่งคนขับก็จะเป็นแบบออโต้นะคะกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าได้ค่ะแล้วเรามาดูกันต่อที่พวงมาลัยค่ะจะได้เป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังมาให้นะคะในเรื่องระบบความปลอดภัยนะคะก็จะมีแอร์แบ็กฝั่งคนขับนะคะแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะคะแล้วก็มีระบบเบรก เอ บี เอส มาให้ค่ะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติมีเดียเนาะก็มีปรับเสียงลดเสียงได้ค่ะมาดูต่อที่คอนโซลเลยค่ะคอนโซลนะคะก็ไม่มีริ้วรอยเลยค่ะตัวจอตัวนี้นะคะได้เป็นจอทัชสกรีน Android แล้วนะคะนี่ ฟังก์ชันก็ให้มาครบเหมือนกันค่ะ YouTube นะคะตัวนี้เขาจะเปลี่ยนจอมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะก็ใช้งานสะดวกยิ่งขึ้นค่ะแอร์ปรับได้จากตรงนี้เลยค่ะมีที่วางแก้วน้ำนะคะวางของได้เล็กๆน้อยๆค่ะคันนี้เนาะได้ไปค่ะพี่เป็นเกียร์ออโต้เลยนี่ใช้งานสะดวกยิ่งขึ้นค่ะ มีที่พักแขนตรงกลางมาให้นะคะ โดยภาพเอ่อภาพโดยรวมนะคะก็สภาพโคตรดีเลยค่ะภายในนี่มิตซูคู่มือนะคะมีมาให้ครบนะคะ นี่เลยค่ะใครได้ไปโคตรคุ้มเลยค่ะคันนี้เนาะในส่วนของด้านหลังนะคะก็เห็นน้องลงอ่ะเอ็นเบาะลงมาแบบนี้เนาะ ก็นั่งได้ค่ะเบาะไม่มีขาดไม่มีริ้วรอยนะคะ นี่ค่ะเป็นเบาะแบบผ้าผ้ากำมะหยี่นิดนึงนิดนึงนะคะตรงนี้นะคะสภาพเบาะก็ไม่มีขาดเนาะอย่างที่บอกไปมีที่วางแก้วน้ำมาให้นะคะตรงข้างประตูนะคะ อ่ะมาต่อค่ะ ตรงนี้เนาะก็มีที่ใส่แว่นตามาให้นะคะไฟต่างๆจ้ะใครตามหานะคะรถกระบะแคปนะคะยกสูงเกียร์ออโต้น้องแนะนำคันนี้เลยจ้ะห้ามพลาดอ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อที่หน้าห้องเครื่องเลย เอาละค่ะทุกคนเนี่ยเรามาดูหน้าห้องเครื่องกันต่อเลยมันเริ่มที่ฝากระโปรงเลยค่ะฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะคะตัวหนังสือโตโยต้านะคะก็ยังคงอยู่ค่ะแผ่นชนวนความร้อนนะคะอยู่ในสภาพดีค่ะมาดูต่อที่หน้าห้องเครื่องเลยคันนี้นะคะจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะดีเซลนะคะเพนเทนนะคะนี่ให้พี่ตากล้องถ่ายชัดๆค่ะเพนเทสติกเกอร์มอกนะคะก็ยังอยู่ค่ะ ห้องเครื่องนะคะ น้ำมันไม่มีหยดไม่มีเยิ้มค่ะ ของเรารับประกันนะคะ เป็นรถบ้านแท้เกรด A นะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆนะคะ พี่ๆสบายใจได้เลยซื้อรถกับทางเต็นท์เรานะคะก่อนส่งมอบรถนะคะ เรามีพนักงานนะคะ พี่ๆนักพนักงานเนาะตรวจเช็คสภาพรถนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนส่งมอบให้ลูกค้าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ๆทุกคนได้ดูสภาพรถภายในตัวรถกันไปแล้วเนาะพี่ๆท่านใดนะนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะแคปยกสูงนะคะเกียร์ AUTO น้องแนะนำเจ้าตัวคันนี้เลย TOYOTA VIGO CHAMP Smart Cab สองจุดห้า อี PRERunner ได้รถมือเดียวเลยค่ะ เป็นปี สองพันสิบสี่ นะคะ ราคานะคะตั้งขายพิเศษเลยค่ะ เพียง สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟังราคาไม่ผิดอย่างแน่นอนค่ะผ่อนสบายๆค่ะ เพียง หกพัน กว่าๆเท่านั้นค่ะ ตลอดอายุสัญญาเลยค่ะ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง เจ็ด ปีเลยค่ะ ของเรานะคะมีรับประกันให้นะคะถึง สอง ปี สองหมื่น โลค่ะ พร้อมกับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้ไป สอง ปีเช่นเดียวกันค่ะ ของแถมพิเศษขนาดนี้นะคะ พี่ๆทุกคนอย่าพลาดกันนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ก็แนะนำนะคะ อยากให้เข้ามาดูรถของจริงนะคะ ของเรานะคะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพนะคะ เข้ามาประมาณ ห้าสิบ เมตรค่ะ ก็จะเห็นป้ายใหญ่ๆแบบนี้แล้ว RB64 ค่ะ เต็นท์ใหญ่ที่สุดในซอยแล้วค่ะพี่ๆ เข้ามาลองขับนะคะ เห็นรถของจริงนะคะ สวยกว่าในรูปแน่นอนค่ะ อย่าลืมเข้ามาดูรถกันนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของน้องนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ